สวัสดีจ้ะพี่น้อง FC ทุกๆคน ทุกๆหม่อง ทุกๆบ่อน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นสิมาเว้าเรื่องเฮ็ดคลิป กะขอให้พี่ๆน้องๆเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปอิหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าสั่วสิได้เป็นคลิปมานี่มันกะบ่ง่าย แต่ก็บ่ยาก บางเทื่อก็ยากอยู่พี่น้อง สั่วสิได้คลิปแต่ละคลิปมา สั่วสิแต่งตัวแล้ว คันแม่นคลิปฟ้อน ก็สั่วสิไปใส่ซิ่น สั่วสิไปแต่งตัว สั่วสิไปฟ้อนอยู่กลางเดิ่น เหลียวหน้าเหลียวหลัง ย้านคนเห็น <laughs> ดีเด้ยายสมบ้านอยู่ติดทุ่งนา เพราะว่ายามข่อยออกไปฟ้อนอยู่เดิ่นบ้านนี่ สิบ่ค่อยมีคนเห็น ข่อยก็สิฟ้าวฟ้อนนะ ฟ้าวฟ้อน ฟ้าวเข้ามาลงคลิปเนาะ ส่วนแม่นคันอยู่ในบ้านนี่คือสิบ่สนะ มีแต่คนซอมดอกข่อยว่า มื้อนี้ก็สิเป็นแม่พญาเด้ ใส่มงกุฎ มื้อนี้แต่งตัวเป็นแม่พญา บ่ทันได้หยิบผ้าอยู่นี่ สั่วข่อยสิเฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ ไลฟ์สดแล้วก็สั่วสิมาลง มาโพสต์ แต่ว่าตัดคลิปบ่ทันเป็น กำลังสิศึกษาเนาะ เพราะว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะฮึ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ซั้นเด้ แต่กี้แต่ก่อนบ่ทันได้จริงจัง บัดนี้ข่อยก็สิคิดมาเฮ็ดจริงจังก่อน เปิดช่องมา 2 ปีกว่า บ่มีผู้ติดตาม มีอยู่เจ็ดคน จักมาแต่ไส <laughs> ลงไปคลิปเดียว คลิปอันตัดเล็บให้คุณแม่ มีคลิปเดียวเนาะ สมัยแต่ 2 ปีคืนหลัง บัดนี้ก็เลยมาคิด โอ้ เห็นผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ จั่งซี้แหม บ่แม่นหยังเด้ อยากไลฟ์สด อยากเว้าเรื่องอีหล่า ความคิด ณ ตอนนี้ คืออยากมาเปิดช่องเพื่ออีหล่า อยากเป็น FC แบบจริงใจ บ่แม่น FC ปลอม บ่แม่น FC ขี้ตั๋ว อันนี้เป็น FC ฮักแบบจริงจัง มีตัวตน นั่งโคโมอยู่นี่ล่ะจ้ะ มีตัวตน คุณยายสมหวาน Channel ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คุณยายสมหวาน Channel ฮักอีหล่าแบบจริงจัง ฮักมาแต่โดนแล้ว ตั้งแต่มาออดิชั่นมื้อแรกพุ้นล่ะ แม่ใหญ่สมหวาน โบใหญ่ คนบัวใหญ่ บางเทื่อข้อยก็สิใส่โบสีส้มอันใหญ่ๆ เพ้อเวอร์นั่นเด้ คนบัวใหญ่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกันเอาไว้ ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากทุกคนที่มีช่อง ทุกคนที่มีช่องก็ฝากยายสมได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากได้ยามคุณยายสมขึ้นไลฟ์สด ทุกคนก็ฝากได้ ฝากช่องได้ สำหรับคนที่เพิ่นสิอยากเฮ็ดช่องเนาะ ฝากได้ คุณยายสมก็สิมักไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไลฟ์สดแล้วก็ไปฝากช่องนำเพิ่นเด้ จั่งช่องใหญ่ๆ เพิ่นมามื้อนั้น แม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเยอรมัน แม่ฮักอีหล่า ผู้หนึ่งเพิ่นเข้ามาหามื้อนั้น โอ้ ดีใจจนดีใจ ก็อยากมีตัวตน อยากมีไลฟ์สด อยากมีคลิปอยู่บนแอปแดงนี่นะจ๊ะทุกคน คันช่องปลอม คันช่องปลอมปลอมชื่อคุณยายสม Channel ไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้นี่ นี่บ่แม่นเด้อ บ่แม่นยายสมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องจริงคุณยายส้มจะมีการไลฟ์สดทุกวันนะจ๊ะ มีการไลฟ์สดทุกวัน วันละสองรอบกะมี คันมันเนาะ มื้อนี้บ่ทันได้หยิบผ้าอยู่ หยิบมื้อเช้าหน่อยหนึ่ง กะไลฟ์ไปนำ แล้วกะเย็บผ้าไปนำ นี่ว่าสิขึ้นไลฟ์อีก ว่าสิขึ้นไลฟ์ สิหยิบผ้าไปนำ ขึ้นไลฟ์ไปพร้อม ซั้นเด้พี่น้องสิหนวกหูบ่ ว่าสิตั้งใจเฮ็ดงาน งานเพิ่นสิบ่แล้ว ซั้นเด้พี่น้อง กะสิมาเว้าในการทำคลิปนี่ล่ะ ซั่วสิแต่งโต เบิ่งมื้อนี้คุณยายสมแต่งโตเด้อพี่น้อง แต่งโตไปฟ้อนใส่คลิปเด้อ ยายสมก็สิแต่งโต ซั่วสิมาอาบน้ำ ซั่วสิมาแต่งโต ใส่เสื้อ ใส่ผ้า แล้วไปยืนฟ้อนอยู่หน้าบ้านพี่น้อง แล้วก็มาลงคลิป มันก็ยากเติบอยู่เด้ ซั่วสิมาเป็นคลิปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่ง แม่นบ่ มื้อนี้ก็สิมาลุคนี้ล่ะ มื้อนี้คุณยายสมมาในชุดทำงานนะจ๊ะ ซั้นเด้ ก็อยากฝากพี่น้องป้องปายทุกๆ คนเด้อ ติดตามคุณยายส้ม Channel นะจ๊ะ ฮับไปเป็นลูกในบ้าน เป็นหว่านในกระถางก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ รักน้อยๆ ฮักยายสมบ่ต้องฮักหลาย ฮักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ แล้วก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป คลิปกับคอนเทนต์ข่อยก็มีเนี่ย นั่งอยู่แต่จักหยิบผ้าแหม <laughs> คอนเทนต์ก็ได้เนาะ หน้าบ้านก็มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาแหม คือสิไปเต้นอยู่พู้น ป่าเขา เดี๋ยวข่อยสิไปฟ้อนอยู่ป่าเขาจักคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่ค่อยมีแดดดอก เดี๋ยวข่อยสิไปพู้น ไปฟ้อนอยู่ท่งนาป่าเขาพู้น จักคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ทุกคน นี่ล่ะ ก็สิมาเว้าเรื่องเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ แต่ละคลิปแต่ละเดย์ ก็ซั่วสิเป็นคลิปได้ เนาะ ซั่วสิแต่งโตนู่นนี่นั่น มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ก็ฝากไว้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ น้องๆ ที่ยามยายสมไลฟ์สด แม่นเจ้าจิผ่านมา แนมยืนเบิ่งแป๊บหนึ่ง แล้วก็กายไป ก็เป็นเกียรติอันอย่างยิ่งนะจ๊ะ ที่คุณยายสมเปิดบ้านแล้ว พี่น้องป้องปายมาส่องมาเยี่ยมยามถามข่าว ก็ดีใจจ้ะ ดีใจ ที่พี่น้องป้องปายมาเยี่ยมยามถามข่าวว่า อันนี้เป็นช่องอันแม่ใหญ่สม Channel เด้อนี่ เข้าไปถามลาวเบิ่งก่อนนะ ลาวเฮ็ดหยังอยู่ ลาวอยู่จังหวัดใด ลาวอยู่อำเภอใด ลาวอยู่กับไผ ซั่นเด้ หาพี่น้องอยากเข้ามาถามจั่งซี้เนาะ ก็ขอบคุณโซเชียล ขอบคุณโซเชียล ขอบคุณมิตรภาพที่ดี ที่เฮ็ดให้หมู่เฮาต่างจังหวัด ต่างบ้าน ต่างเมือง ต่างพ่อ ต่างแม่ ที่ได้มาพ้อกันในโลกโซเชียลนี่ สมัยแต่กี้มันบ่ได้มาพ้อกัน เพราะว่ามันเป็นสมัยเขียนจดหมายเนาะ ซุมื้อนี้มันเป็นสมัยโซเชียล เฮ็ดหยังนิดๆ หน่อยๆ ก็ลงโซเชียล อีหลี อิหยังก็แล้วแต่ทุกมื้อนี้ กินข้าวก็ลงโซเชียล ตำพริกตำบักหุ่งก็ลงโซเชียล เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ไปเต้นงานบุญงานหมอลำงานผ้าป่ากฐิน เต้นแล้วแล้วก็เฮ็ดคลิป ถ่ายวิดีโอไว้พร้อม เฮ็ดคลิปยามนั้นก็มาลงโซเชียลให้เขาเจ้าเบิ่ง มันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าดีเด้ เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ ผู้นี้เฮ็ดจั่งซี้ ผู้นี้เฮ็ดจั่งซั้น สามารถสิเอามา <coughs> ลิปซิงค์หรือว่าเป็นแนวทาง มาเฮ็ดคลิปเฮาต่อหนึ่งก็ได้ สำหรับบางคลิปที่ถืกอกถืกใจ โดนใจ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายส้มหน่อยนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า